หมายถึงมึงตุ๋ยใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันเหมือนโกเลมใน .A ใช่ไหมใช้
เอาไม่ได้
skill ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ไอ้นี่โกเลม
จงขัดขวางการหลบหนีของ
เคไปกินแม่งมาแล้วกูอัพให้
ไม่เล่นชั้นใหม่แล้วห้องนี้เล่นไม่ได้ละ
เมื่อกี้กดชิปไปด้วยอ่ะ กด E เสร็จแล้วกดชิปอ่ะ
E แล้วกด
R
shift คืออะไรอะ
R เนี่ยแบบ เหมือน .A เลยอ่ะชิปอ่ะ
อ๋อ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ใช้ไม่เป็นกันด้วยแม่งกัด
E shift R เฮ้ยไอ้ท่า E นี่กูไม่กดเห็นติดเลย
ไอ้นี่ไง ปั๊บอ่ะ เรากด skill แล้วมันจะไอ้เนี่ย
โอ้ของเราเทพกว่าเยอะ
อ๋อนี่ buff ต้องกด skill เลยใช่ไหม
กด skill แล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่ไงมัน buff เอง
เออรู้รู้รู้
ได้
ภารกิจล้มเหลว
ออกอะไรเดียววะไอ้เหี้ยเยอะ
เอาไปเอ้ยอะไรอ่ะ ว่าตาย
ออกอะไรเพิ่มเลือดก่อนดีวะไม่ไหวแล้ว เราไก่เลย
เอาโตดิแทงเลยแบบ
เออบัตรโตนี่วะ
ภารกิจล้มเหลว
ออกอะไรมั้งวะลืมละ
แก้วของมันมาที่อยู่ของมาถามดู ไอ้ลูกแก้วดิมันเป็น ที่1,000 1,001 1,200อ่ะ900อ่ะ
เออนั่นแหละใช่ ของในตำนานเนาะ
ภารกิจล้มเหลว
โอ้ยเรือเปล่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยต๊อปไม่นกมันใช้ไม่ได้วะ
ฮะ
นกกดเดลิเวอรี่ไม่ได้ ไม่มีของกูนี่หว่า โอ้ยยี่แม่งระบบดีเว้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ออกเลยเหี้ย
ครับ นอนแล้ว ครับ
ที่ไปอยู่เมื่อกี้นี่ตัวสีเหลืองฮะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อะไรนะ
ที่ไม่อยู่เมื่อกี้นี่สีเหลืองฮะ ตัวสีเหลืองนะเพื่อนมึงอะ ใครเอาฟาร์มเหลือตัวเดียวไว้ทุเรศมาก
จะตีไง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอามึงนี่ว่า
ทีมแม่งโหดวะ ไอ้กะโหลกนี่คืออะไรวะก๊อฟที่มันออกกันอะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ฮะ
กะโหลกอะ
กะโหลก
อะแบลลี่สกูอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไงวาติเมีย
ฮะ
วาติเมีย
มา
เขียวอ่ะ
โอ้ยไอ้เชี่ยตายสัตว์ ตัวเชี่ยอะไรวะสัตว์ดูดกูจัง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพราะเมื่อกี้ที่มันดูดตัวอะไรวะ โอ้ยตายตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่ง